สวัสดีครับพี่น้อง ว่าสิมาตกเบ็ดครับ มาพ้อหน่อไม้ครับผม แวะเอาหน่อไม้ก่อนครับ กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ มาใกล้มือกล้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่พุ้นน่ะ หน่องามเลย อยู่พุ้นครับ เบิ่งนี่ เดี๋ยวเก็บเอาหน่อไม้ก่อนครับ จะลงไปซิดปลาครับผม บ้าบ้า นี่พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ลูกนี่ มากับบ่าวป๋อครับ บ่าวป๋อเป็นมือกล้องครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง เต็มเลยครับ สมาชิกมาแล้วครับพี่น้อง คุณขี่รถบึ้นๆ มาครับ ทีมงานมาแล้วครับ ทีมงานมาแล้ว
หาซุมื้อ
อะไร อะไร
บ่ได้ไปม่วง
เอ้า คือว่าจั่งซั่น
มื้อนี้สิไป
บ่ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อนนี่ เอาหน่อไม้ข้าวเดียว ไปลองก่อนเลย
เออ พอดีไปกินข้าวทา ไปกินข้าวทา
ทีมงานครับพี่น้อง ทีมงานออกก่อนแล้วครับ ว่าจะมาซิดปลามาขอหน่อไม้แล้วแวะก่อนครับพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังงามเลยครับนี่ กำลังงามเลยครับ โอ้ยพี่น้อง จังซี่ครับ หน่อไม้ไฟไหม้ครับพี่น้อง มือดำปีๆ เลยครับ นี่แหละเขาว่าทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมกพี่น้อง คันบ่กินหมกมัน ปากบ่ดำปานนี้ เห็นบ่
บ่เอา
ฮะ
นั่นอยู่ตีนปะ
ไปนี่บ่ เอา พี่ครับพี่น้อง อุ้ย เด็ดเลยครับ แฮงเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ หน่อบักใหญ่เลยครับนี่ นี่ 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 โอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ฟ้าครึ้มครับมื้อนี้ คือฝนสิตกครับ แต่หมู่เพิ่นก็ลงตึกแหอยู่ครับ อากาศบ่แจ่มใสก็ได้ แม่พี่น้อง สองหน่อแฮงเบ็ดครับ สุดยอดเลย เอางามเลยครับ ยังไงครับพี่น้อง สองหน่อนี่ครับ พี่น้องครับ หลายๆ เติบครับผม หลายๆ เติบพี่น้อง บ่ได้เอากะต่ามาเลยครับ เพราะว่าผมสิมาซิดเบ็ดครับ ก็เลยเอาใส่ถุงแยงครับพี่น้อง เบิ่งหน่อครับ มือดำปีๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็คือว่าครับ หักหน่อไม้ไฟไหม้ มือดำจักหน่อยครับ เบิ่งแหน่ ได้หม้อน้อยหนึ่งครับ มันแกงครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง เอื้อยเพิ่นเอาแช่น้ำไว้ครับ เริ่มปอกแล้วครับพี่น้อง เอื้อยกับยายเริ่มปอกแล้วครับ เดี๋ยวหน่อยสิพาพี่น้องแกงครับ ถ่ากินนำกันเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ปอกเรียบร้อยแล้วครับ แมวขึ้นข้างไฟแล้วครับ เพิ่นสิต้มเอายินน้ำขมมันออกครับพี่น้อง ครัวพ่อใหญ่ดาวนี่ฮกขนาดเด้อพี่น้อง ยายเก็บผักขาแล้วครับพี่น้อง เก็บผักขาไปใส่แกงหน่อไม้ครับ ผักขาเพิ่นก็ปลูกเองนี่พี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้านนี่นะครับ ง่ายๆ ครับ ยามสิใส่ต้มใส่แกงหรือใส่หยังสิก็มาเก็บโลดครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เก็บผักอีตู่ครับ นี่ม้วนๆ ผักอันยายอันเพิ่นปลูกไว้ครับ ใบหูเสือ ผักขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง อันนี้มะระขี้นก ต้นหอมครับ ทางพี้ครับ พริกพี่น้อง พริกขาวกำลังขึ้นครับ ผักอีตู่อยู่ไหนอยู่นี่ นี่ม้วนหนึ่งครับ เพิ่นเหน็บไว้ ผักหอมก็มีเด้อพี่น้อง เก็บผักอีตู่ครับ ใบแมงลักว่าซั่น ปลอดสารพี่น้อง ใบชะพลูครับ ใส่อ่อมหอยพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายครับ อันนี้ผักแป้นพี่น้อง ไว้ใส่ส้มปลาครับ ส้มปลาโดพี่น้อง ส้มปลาโด ส้มปลาขาวครับ อันตะไคร้ ขึ้นค้างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ากินนำกันนะครับผม ผงนัวครับพี่น้อง เกลือครับผมนิดหน่อย น้ำปลาร้าบ้านเฮานี่แหละครับ ลูกโดดครับพี่น้อง อุ้ย เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว ซิมมันครับพี่น้อง
โอ้ย เอามาเก็บ
แซ่บๆ พี่น้อง เอาผักลงพี่น้อง
ตักเป็นตะกอนของมันหลาย
ไปครับพี่น้อง กินนำกันครับ ขาดตั้งแต่จีนูนกับไอ้ไข่มดแดงครับผม ส่ำนี่ก็แซ่บอยู่แล้วครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม